สวัสดีครับ วันนี้ยังคงอยู่กับ Canva นะครับ เว็บไซต์ออกแบบสื่อดิจิทัลนะครับ หรือ Infographic Presentation นะครับ ที่ทุกท่านคุ้นเคยนะครับ เทคนิคที่จะนำเสนอในวันนี้ครับ คือเทคนิคในการ generate QR code หรือสร้าง QR code แล้วเอามาแปะในงานออกแบบของเรานะครับ แน่นอนเราทำโปสเตอร์ทำอะไรแล้วอยากจะให้แบบลงทะเบียนนะสแกน QR ลงทะเบียนได้เลย หรือสแกน QR ชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ แบบนี้ทำอย่างไรนะครับอันนี้ผมมีงานอยู่แล้วนะครับทุกท่านก็เข้าไปที่โปรเจกต์ของแต่ละท่านก็ได้ หรือจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ใช้ Canva อยู่นะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่เมนูด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ QR code นะครับสัญลักษณ์นี้เลยนะครับ ใครที่ไม่มีเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ ไปที่เมนู more อื่นๆนะครับ จะมาอยู่ในนี้อีกทีหนึ่งนะครับเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ให้หาลิงก์มาแปะลิงก์อะไรครับ ก็คือลิงก์ที่ต้องการจะให้สแกน QR code ไปแล้วเป็นลิงก์นั้นนะฮะอาจจะเป็นลิงก์แบบทดสอบลิงก์ใบลงทะเบียนนะครับ หรืออะไรก็ตามที่ต้องการจะแชร์ให้ผู้รับสารเนี่ยรู้นะครับ ผมขออนุญาตแชร์คลิปนี้นะครับว่าชมคลิปเพิ่มเติมหรือชมคลิปการคำนวณวันเดือนปีด้วย Excel ผมมาที่วิดีโอ ผมแชร์นะครับ คัดลอก หรือใครมีลิงก์นะครับ แบบทดสอบลิงก์แบบลงทะเบียนนะครับ ก็เอามาแปะ คัดลอกมานะครับ ผมคลิกขวาเลือก Paste หรือวางนะครับ กด Ctrl V ก็ได้นะครับ generate QR code ปึ๊บเข้าไปเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำอะไรต่อครับ ก็เอาไปวางนะครับ หรือไปออกแบบวางไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราได้ลองสแกนดูแล้วเนี่ย ก็จะพบว่ามันจะเด้งไปที่คลิปนี้จริงๆ หรือเด้งไปยังลิงก์นั้นจริงๆ ที่เราได้แปะเอาไว้นะครับก็จะสะดวกลดระยะเวลานะครับ ในการที่เราจะต้องไปเปิดเว็บไซต์อื่น generate QR code ปุ๊บ save QR code นั้นลงในเครื่อง แล้วก็มาอัปโหลด QR code ลง Canva แปะใน Canva ที่โอ้โหหลายขั้นตอนเหลือเกินนะครับทีนี้เนี่ยมันก็มีฟีเจอร์ที่เรา generate ในนี้ได้เลย มันก็ทำให้เสร็จแล้วก็แปะในนี้ให้เราเสร็จเลยนะครับ เราจะลากไปไหนก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับหวังว่าจะนำไปใช้ได้ในหลากหลายวัตถุประสงค์นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ